ตอนที่ 495 แปลโดยโอม อย่างไรก็ตามอุกกาบาตที่ลุกเป็นไฟไม่สามารถทำลายบาเรียได้ บาเรียนั้นยังคงมีเสถียรภาพและไม่สามารถทำลายได้ เกิดอะไรขึ้น เทพธิดายู่หยานขมวดคิ้ว สมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงกลางเกาะด้านล่างนั้นทรงพลังมาก พลังศักดิ์สิทธิ์ของมันสนับสนุนความแข็งแกร่งของบาเรีย เทพธิดายู่หยานกล่าว เนียลี่ค่อยๆร่อนลงข้างบาเรียและวางมือขวาไว้บนนั้น เขาหลับตาลงอย่างช้าๆและตั้งสมาธิ ราวกับว่าเขาสัมผัสได้ถึงพลังลึกลับที่ค่อยๆไหลผ่านกำแพงกั้น นี่มันคือพลังกฎของการอวกาศเนียลี่ก็ลืมตาขึ้น พลังแห่งการอวกาศหรือ เทพธิดายู่หยานทำท่าทางสงสัย ถูกต้องมันเป็นพลังที่ลึกลับที่สุดของพลังงานการอวกาศในบรรดาพลังกฎศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด เนียลี่พยักหน้าเขาหยิบชิ้นส่วนกระดาษของหนังสือจิตอสูรท่องเวลาสองหน้าออกมา ในขณะนี้ทั้งสองหน้าเปล่งแสงจางๆและลอยอยู่เหนือบาเรีย ข้าเข้าใจแล้ว เนียลี่ส่งเสียงคำรามต่ำและถ่ายเทพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของเขาลงในหน้าที่เหลือของหนังสือจิตราอสูรท่องเวลา กลุ่มแสงขนาดใหญ่กระจายออกมาจากหน้าหนังสือที่เหลือ เสียงดังโครมครามช่องว่างขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนบาเรีย มือขวาของเนียลี่ขยับและวางกระดาษหนังสือจิตอสูรท่องเวลาที่เหลืออยู่สองหน้า เขากลายเป็นลำแสงและพุ่งเข้าไปในบาเรีย เทพธิดายู่หยานคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะกระโดดเข้าไป ในไม่ช้าบาเรียก็ถูกปิดอีกครั้ง เนียลี่และเทพธิดายู่หยานลงไปบนเกาะพวกเขาเห็นป่าที่สวยงามมีกวางหลากสีอยู่ทุกหนทุกแห่ง เมื่อเห็นกวางเหล่านี้ เนียลี่ก็ตกใจ กวางเหล่านี้คงเป็นกวางอวกาศในตำนาน กวางอวกาศหรือ เทพธิดายู่หยานอดไม่ได้ที่จะถามนี่คือกวางอวกาศ กล่าวกันว่ามีคนน้อยมากที่จะได้เห็น กวางอวกาศบาเรียด้านนอกมันคือสิ่งที่กีดขวางการอวกาศที่ปิดสนิท นั่นเป็นเหตุผลที่กวางอวกาศถูกผนึกไว้ที่นี่ พวกมันสามารถเดินทางผ่านการอวกาศได้ เนียลี่กล่าวว่า ในอดีตการได้เห็นกวางอวกาศสักตัวหมายถึงโชคดี ข้าไม่เคยคาดหวังว่าจะได้เห็นมันมากมายขนาดนี้ กวางอวกาศเหล่านี้เคลื่อนที่ไปทั่วแผ่นดินอย่างต่อเนื่องสบายๆปรากฏตัวในจุดจุดหนึ่งราวกับว่าพวกมันจะหายไปได้ในทันทีทันใด ขณะที่เท้าของเขาแตะพื้นเนียลี่รู้สึกเจ็บปวดอย่างมากอะฮือเนียลี่ร้องไห้ออกมาอย่างน่าสังเวชเนียลี่เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เทพธิดายู่หยานถามด้วยความตกใจอะฮือโอยเนียลี่จับหัวของเขาและดิ้นไม่หยุด ความเจ็บปวดที่น่ากลัวนี้ราวกับว่าหัวของเขากำลังจะระเบิด เทพธิดายู่หยานมองไปที่เนียลี่อย่างใจจดใจจ่อและร่ายพลังอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดของเขา อย่างไรก็ตามเนียลี่ยังคงเจ็บปวดและดิ้นอยู่เนียลี่รู้สึกราวกับว่าสติของเขากำลังจะขาดออกจากกัน ในขณะที่เขาปล่อยเสียงคร่ำครวญออกมา ในที่สุดเขาก็เป็นลมหลังจากดิ้นรนเป็นเวลานาน หลังจากนั้นไม่นานเนียลี่พบว่าตัวเองตกอยู่ในความมืดที่วุ่นวาย มันเป็นพื้นที่มืดเนียลี่พบว่าตัวเองยืนอยู่ในทะเลทรายอันเงียบสงบ กลางทะเลทรายมีพระราชวังทองตระหง่านที่แกะสลักด้วยคำจารึกลึกลับ นี่คือพระราชวังทะเลทรายเนียลี่ผงะไปชั่วขณะทันใดนั้นเขาก็มีความสุขเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะมาถึงพระราชวังทะเลทรายจริงๆ ในตอนนี้เนียลี่เห็นตัวตนอื่นของเขายืนอยู่ไม่ไกลจากเขา เดินไปที่พระราชวังทะเลทรายมันเป็นลักษณะเดียวกันกับเขาในชาติที่แล้วตอนที่เขาเดินเข้าไปในพระราชวังทะเลทรายด้วยเสื้อผ้าที่ขาดว่อน เนียลี่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เหตุใดข้าจึงมาปรากฏที่นี่พร้อมกับตัวข้าในชาติที่แล้ว นี่อาจจะเป็นความฝันของข้าก็ได้ เนียลี่บีบแขนของตัวเองและรู้สึกเจ็บปวดอย่างคลุมเครือ เขาไม่สามารถบอกได้ว่านี้เป็นความจริงหรือความฝัน เนียลี่หลงทางในขณะที่เขาติดตามตัวตนของเขาในชาติที่แล้วที่ด้านในพระราชวังทะเลทราย สวัสดี เนียลี่ทักทาย อย่างไรก็ตามตัวตนของเขาในชาติที่แล้วดูเหมือนจะไม่ได้ยินอะไรเลย เขาเดินไปข้างหน้าอย่างไม่แยแสและคุกเข่าหมอบลงที่หน้าแท่นศาลเจ้า ก่อนจะค่อยๆเดินไปที่แท่นหินข้างหน้าบนแท่นหินที่มีหนังสือจิตอสูรท่องเวลาวางอยู่ นั่นคือหนังสือจิตอสูรท่องเวลา หัวใจของเนียลี่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นหลังจากที่เขากลับมาเกิดใหม่พระราชวังทะเลทรายก็หายไปและเขาไม่สามารถหาหนังสือจิตอสูรท่องเวลาได้อีก ตอนนี้เขาได้เห็นหนังสือจิตอสูรท่องเวลาแล้ว เขาจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไร ตัวตนในชาติที่แล้วของเนียลี่ค่อยๆหยิบหนังสือจิตอสูรท่องเวลาขึ้นมาและพึมพำบางอย่างภายใต้ลมหายใจของเขา เขาถือหนังสือจิตอสูรท่องเวลาและจากไปอย่างช้าๆในขณะนี้การจ้องมองของเนียลี่มุ่งเน้นไปที่แท่นหินเขาเห็นหนังสือจิตอสูรท่องเวลาวางอยู่บนแท่นหิน ข้าคิดว่าข้าเข้าใจแล้ว เนียลี่ครุ่นคิด พระราชวังทะเลทรายเคยอยู่ที่นั่นและไม่เคยมีอยู่ หนังสือจิตอสูรท่องเวลาอยู่ที่นั่นและไม่เคยมีอยู่ นี่คือแง่มุมที่น่าอัศจรรย์ของกฎการอวกาศ หนังสือจิตอสูรท่องเวลาที่แท้จริงมีอยู่ในภาพมายาการอวกาศเท่านั้น ในตอนนั้นเมื่อข้าพบหนังสือจิตอสูรท่องเวลาในพระราชวังทะเลทรายมันเป็นเพียงการพบเจอโดยบังเอิญในพื้นที่การอวกาศ เช่นเดียวกับกวางอวกาศพวกมันอาจดำรงอยู่เพียงเสี้ยววินาทีและหายไปในครั้งต่อไป นี่คือความลึกซึ้งของกฎการอวกาศ เนียลี่รู้สึกตื่นเต้น ในขณะนี้พระราชวังทะเลทรายก็กลายเป็นทรายและหายไปอย่างไร้ร่องรอยหนังสือจิตอสูรท่องเวลาก็หายไปอย่างสมบูรณ์เช่นกัน หลังจากหมดสติไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง เนียลี่ก็ฟื้นคืนสติอย่างช้าๆในขณะนี้บาเรียที่ล้อมรอบเกาะก็แตกสลายและหายไปอย่างรวดเร็ว กวางอวกาศก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นกัน พื้นดินที่พวกเขายืนอยู่กลายเป็นแนวปะการังที่แห้งแล้งในทันที พืชพันธุ์นั้นดูเหมือนจะไม่เคยมีอยู่จริง ออร่ากลิ่นอายของสมบัติศักดิ์สิทธิ์ก็หายไปแล้ว เทพธิดายู่หยานสัมผัสได้ถึงสิ่งพวกนี้และอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ดูเหมือนว่าเราจะไม่มีโชคชะตาที่จะได้มันมา ในขณะนี้เนี่ยลี่ยิ้มและพูดว่า พี่สาวยู่หยานคิดผิดแล้วข้าได้รับสมบัติศักดิ์สิทธิ์แล้ว เจ้าได้สมบัติศักดิ์สิทธิ์แล้วหรือ สิ่งนั้นมันคืออะไร เทพธิดายู่หยานถามด้วยความมึนงงเนี่ยลี่หมดสติไปชั่วครู่เท่านั้นและไม่ได้ไปไหน เขาจะได้รับสมบัติศักดิ์สิทธิ์มาได้อย่างไร เพราะตัวข้าเข้าใจความลึกซึ้งและกฎแห่งการอวกาศแล้ว เนี่ยลี่ยิ้มแห้งๆและพูดว่า สมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าได้รับคือหนังสือจิตอสูรท่องเวลา หนังสือจิตอสูรท่องเวลาหรือ ข้าไม่เห็นเจ้าได้รับหนังสือใด ๆ เลย เทพธิดายู่หยานรู้สึกมึนงงอย่างมาก นั่นเป็นเพราะว่าหนังสือจิตอสูรท่องเวลามีอยู่ในกาลอวกาศ หลังจากเข้าใจความลึกซึ้งและกฎแห่งกาลอวกาศแล้ว ก็สามารถเรียกกลับคืนมาได้ตลอดเวลา เนียลี่กล่าวด้วยรอยยิ้มเขายื่นมือออกไปอย่างช้าๆ และหนังสือโบราณเล่มหนึ่งก็ปรากฏออกมาจากมือของเขาโดยไม่รู้ตัว ตกลงสู่ฝ่ามือของเขา อย่างไรก็ตามข้าพยายามใช้อุกกาบาตที่ลุกเป็นไฟทำลาย บาเลีย มันเสียพลังโดยเปล่าประโยชน์จริงๆ เทพธิดายู่หยานกล่าว